สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับวันนี้ก็นำเสนอนะครับรถ ATV 150cc นะครับตัวนี้เป็นตัว Body Big นะครับล้ออลูมิเนียมอลลอย 12 นิ้วนะครับผม นะฮะตัวนี้ดอกยางสวยเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมนะครับตัวนี้มาพร้อมไฟสปอตไลท์หน้า LED 4 ดวงเลย นะครับ แล้วก็ไฟหน้าอีก 2 นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมเลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มากับเครื่องรุ่นยอดนิยมตัวนี้นะครับทนทานนะครับดูแลรักษาง่ายมากเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับนะฮะระบบคาร์บูเรเตอร์เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9591นะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างนะครับระบบเกียร์ตัวนี้ใช้คู่กับคลัตช์มือนะครับผม นะครับใช้ง่ายครับผมนะฮะ ก็นะครับเกียร์เดินหน้าเสียเดินหน้าก็ตบขึ้นนะครับ1 2 3 4นะครับ4เกียร์นะครับส่วนเกียร์ถอยหลังก็ตบลงนะครับจากเกียร์4มา3 2 1เกียร์ว่างตบอีกครั้งจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผม ใช้ง่ายครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับการดูแลก็ง่ายนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังก็พร้อมกับตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่ นะครับผม นี่นะครับบรรทุกของกันเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมไฟเบรกหลังขนาดใหญ่ท่อไอเสียคู่นะครับปลายคู่นะครับนุ่มเพาะเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่อไอเสีย นะครับ เป็นท่อใหญ่นะครับ ปลายนุ่มเลยทีเดียวนะครับเสียงนุ่มเพาะนะครับแล้วก็โช้คหลังขนาดใหญ่นะครับรับน้ำหนักกัน300กิโลทีเดียวนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเพลาขับนะฮะ นะครับ ตัวนี้ใช้เพลาขับนะครับทนทานนะครับ ไฟเบรกหลังไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมนะครับด้านหลัง นะครับแล้วก็มาดูตัวนะครับนะฮะช่องสวิตช์น้ำมันเครื่องครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผม นะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ง่ายมากครับ นี่ฮะ นะครับใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์4จังหวะทั่วไปเลยนะครับผมนะครับกระป๋องเล็กกระป๋องเดียวครับผมนะครับ 0.8 ลิตรนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเท้านะครับผม เบรกเท้านะครับ ท่อไอเสียก็มีตัว แผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับคันเร่งนะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับผมใช้ง่ายทนทานนะครับเบรกนะครับผมนะฮะเบรกสามารถที่จะกดล็อกได้เหมือนเบรกมือนะครับเวลาจอดบนทางบนเนินบนชันอะไรพวกนี้นะครับผม นะครับฝั่งนี้นะครับตัวนี้เป็นคลัตช์มือนะครับตัวนี้เป็นที่สตาร์ทเครื่องนะฮะใช้กดอย่างนี้นะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟหน้านะครับผมเปิดไฟหน้า นะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสัญญาณแตรแล้วก็ตัวโช้คน้ำมันเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับผม นะครับหน้าปัดนะครับผม มีสวิตช์กุญแจนะครับผม ครับ สวิตช์กุญแจนะครับผมนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับผม นี่ครับหน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็จะวัดในเรื่องของนะครับปริมาณแบตเตอรี่นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับ บอกตำแหน่งเกียร์นะฮะตัวนี้เลข0เป็นเกียร์ว่างนะครับเวลาใส่เกียร์1ก็จะขึ้นเลข1 2 3 4นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม นะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟหน้านะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับผมสตาร์ทเครื่องเนี่ยต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่บีบเบรกเนี่ยเครื่องสตาร์ทไม่ติด อันนี้เป็น safety นะครับผมต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับถึงจะสตาร์ทติดนะครับ เมื่อบีบเบรกเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะกดเลย สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม ครับ นะครับผมสนใจทักกันมาได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับมีสีดำน้ำเงินเหลืองเขียวลายพรางนะครับ สีส้มสีแดงนะครับผมนะครับลูกค้าจะได้ตามคลิปนี้เลยนะครับทักมาสั่งกันได้เลยที่เบอร์โทรและไลน์นะครับ 0618933976 นะฮะเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับ